ส่งงานเซ็นทรัลพัฒนาครับ ชุดที่1ติดตั้ง ARM-150 เข้าด้วยเครื่องสแกนหน้าลูกค้าออกด้วยโนทัสครับ ชุดที่2ครับเซ็นทรัลพัฒนา ติดตั้ง ARM-150 เข้าด้วยเครื่องสแกนหน้าลูกค้า ออกด้วยโนทัส